ครับ มื้อนี้ได้เนื้องัวมา เดี๋ยวจะต้มงัว เป็นเนื้อส่วนสะโพกนะครับ เดี๋ยวมาต้ม ต้มเตาฟืนครับ เอาไฟเดียวก็พอ ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ น้ำเดือดแล้ว น้ำร้อนแล้ว เอาใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ ครับ ก็ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งครับ ถ่านก็มอดแล้ว เดี๋ยวมาลองเปิดเบิ่ง เปื่อยพอได้บ่ โอ้ เหนียว เหนียวบ่น้อนี่เนาะ เอา ลองไปหั่นเบิ่งครับ สิเป็นจั่งใด สามก้อน สี่ก้อน โอเค เดี๋ยวลองตอนเอ็นมันก่อนเลย ถ้าตอนเอ็นมันบ่เหนียวก็แสดงว่า โอ้ย เหนียวเดี๋ยวเนาะ ลองชิมมันก่อนเลยตอนเอ็น กับแจ่วขมครับ แจ่วเพี้ย แจ่วขี้เพี้ยขมๆ ข้าวคั่วตำเอง ค่อยหอม ไปแล้วครับ ยอดเยี่ยมครับ โอเค ผ่าน